กับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูก รวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพจทาง Gas Top Up เนี่ยก็ได้สร้างเพจใหม่ขึ้นมานะครับ ใครที่อยากจะเติม Gas Top Up เนี่ยก็เพจตามนี้เลยนะครับ ใต้ลิงก์ก็มีนะครับ ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เรามาเล่น P90 ตูมตามกันนะครับ นั่นคือ P90 ที่เป็น skin สีส้มนะครับ ทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นอยู่ตอนที่เขาให้เติมคูปอง 300 นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเติมแล้วเนี่ยเราก็จะได้คืนมา 300 เหมือนกันนะทุกคนนะในวันนี้เนี่ยผมจะเอา P90 นี่มาเล่นใน map ทีวีแล้วก็ map คลังแสงนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลยโอเคครับรอบนี้เราเกิดตรงนี้นะทุกคนนะเราอยู่ map ทีวีนะครับผมอยู่กับทีมงานพี่โตนนะครับรอบนี้อยู่กับพี่บ่าวโตนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราฉีดยาวิ่งแล้วก็วิ่งหาคนเลยดีกว่านะทุกคนนะไปเดี๋ยวเรามาเช็คห้องนี้ก่อนละกันนะทุกคนนะเห็นว่าห้องนี้เนี่ยเขาได้ซีดีกันบ่อยไม่รู้จริงหรือเปล่า
โทนี่ออนทัวร์ครับผม จะพัฒนาจัด
ตอนนี้มีคนอยู่แถวนี้ด้วยนะทุกคนเฮ้ย อะไรนะ
ตายหนึ่งหน้าลิฟต์
โอเคโอเค
อุ้ยเหี้ยของแดงว่ะ
นาริตตายหนึ่งละ ฮะพี่ได้ของแดงเหรอ โอ้พี่โดนได้ของแดงว่ะทุกคน
ในขณะที่เพื่อนยิง
โอเคปะ นาริตวันยิง
หน้าลิฟต์ไหนอะฝั่งไหนอะ
มันยังน็อกอยู่
มันอยู่ชั้นเดียวกับเราเลยครับ
ยังน็อกอยู่
เดียวกับเราเลยเขาจะ
เอาไงจ่าเอาไง
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ผมหักผมพาก่อนแป๊บ
โอเคโอเคเฮ้ยนี่กระโดดอยู่หน้าผมเลย
มันอยู่มันอยู่ริมอยู่ริมสุดเลย
ใช่ใช่นี่กระโดดอยู่เมื่อกี้
ริมสุดทางขวาเลยครับมันจะงหน้ามองอยู่
มัน โอเคมันยังกระโดดอยู่เลยเนี่ย
หน้าไอ้นี่อะมันเกิด90อ่ะ
ผม ปาระเบิดนะผมปาระเบิดนะ
น่าจะเกิดทางไอ้ทางออกใหญ่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
อือฮึอือฮึ
เอ้า มันโดนอะไรตายตอนนี้พวกผมวิ่งมาเล่นพยาบาลด้านบนนะทุกคนนะเห็นว่ามีคนอยู่ด้วยนะบนนี้แต่ไม่รู้จริงนะโอ้ยอุ้ยเหี้ยบอท
อุ้ยใจเย็น
โอ้บอทยิงโคตรแรงโอ้ผมจะตาย
เฮ้ยไอ้เชี่ยระเบิดเด้งอย่าถอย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 ระเบิดเด้งระเบิดเด้ง
โอเคโอเคโอ้บอทยิงแรงเกินผมเกือบตายเลยเนี่ย
มีคอย มีคอย
โอเคโอเคพี่รออยู่อุ้ยเหี้ยระเบิด โอเคพี่โอเคไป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  เดี๋ยวผมตามหลังอยู่ไม่ต้องกลัวตามทันอยู่พี่ เดี๋ยวผมเช็คห้องพยาบาลก่อน
พี่เช็คทั่วไป
โอเคตามพี่โตนไปนะทุกคนนะ
เช็คทั่วไปก่อนเช็คทั่วไปก่อน
ได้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  มีไหม อะไรใครโดนยิงอ่ะ ทั่วไป น่าจะเคลียร์นะพี่ เคลียร์
ไอ้เพชรดูเซฟฟรีไปเลย
ใช่
เอามาดูกล่องนี้หน่อยโอ้โหไม่ได้อะไรละ
Mix Survey มีกุญแจห้องไหนบ้างน้องพกห้องไหนมาบ้าง
ไม่มีพี่ ไม่มีเลย มีแต่เหลืองอะถ้าจะไม่ผิดตอนนี้มีคนอยู่บนห้องผอ.
เสียงมันเปิดประตูแล้วเสียงเปิดประตูแล้ว
นะ โอเคเอาไงดีเอาไงดี เล่นเลยไหม ปาระเบิดก่อนนะได้เอาระเบิด
มาภาคใต้รู้จักไหมน้องน้องน้อง
เช็คมันก่อน โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนปาระเบิดก่อน
ระเบิดระเบิดไป
ปาไป
ระเบิดไป อย่าขึ้นไปเยอะเดี๋ยวโดนยิงหัว
โอเค โอ้สองคนนั้นก็เล่นหมวกปิดหูกันเลยวะ เอาเหี้ยเรียบร้อย โอ้ถอย
ไม่ใช่เหรอวะ
เนี่ยเพื่อนหน้าหายไปเลยคนหนึ่ง
อยู่ตรง
ไหนมันอยู่ไหน
มุมห้องมุมเครื่องปริ้น
โอ้ยเฮียแล้วระเบิดติดถอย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  MK2 ติด
โอเค เอ้ยเหี้ยระเบิดโอ้เอื้อโอ้โห ตายเลย เหี้ยผมตกใจระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
สตาร์ท
โอ้โหผมตุยเลยว่ะทุกคน
ระวังมันจะมาอีกลูก
เสียไปสองว่ะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเราพลาดเองด้วยเมื่อกี้เราวิ่งไปหาเขาเฉยเลยนะเดี๋ยวผมว่าไปคลังแสงดีกว่าทุกคนไปเราไปดูแมปคลังแสงกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนรอบนี้มาคลังแสงเล็กนะทุกคนโอ้โหเพื่อนอีกคนเนี่ยเอาอวกาศ MK มาเลยว่ะผมเรื่องจัดนี่ขนาดคลังเล็กนะเนี่ย เซตใหญ่เกินไปครับเราฉีดยาแล้วก็ไปลุยกันเลยทุกคนจุดนี้ระวังให้ดีนะทุกคนนะด้านล่างเนี่ยระวังโดนคนดักนะครับเพราะว่าผมเนี่ยดักคนบ่อยผมดักคนบ่อย มีไหมวะเฮ้ยเนี่ย ตายหนึ่งเห็นไหมเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำมีจริงด้วย แหมนั่งดักอยู่เลย โอเคเดี๋ยวรีกระสุนนะครับทุกคนตรง1 นาทีเนี่ยก็มีนะ1 นาทีเนี่ยก็มี
Understood.
โอเคใส่กระสุนไปก่อนครับตอนนี้รีตัวพิมพ์บอกเพื่อนด้วยสไน โอเคพร้อมยังเพื่อนไป ลุยลุยลุยตัวนี้ผมไม่รู้ว่าปืนอะไรเขาเข้าไปแล้วนั้น1 นาที เดี๋ยวเราจะวิ่งตามเขาไปเลยนะ อุ้ยบอทไอเหลืองอย่ายิงกู นี่ปาสโมกกันด้วย thank you มาเพื่อนมา ไหนตัวข้างใน อยู่ไหนอยู่ไหนฉันจะมายิงแก มาเราวิ่งใส่เลยทุกคน เดือดละเดือดละ อยู่ฝั่งนี้แหละได้ยินก็มาข้างล่าง ข้างบนก็มี ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าเพื่อนจ๋า เนี่ย ตายตายตาย อันนี้บอทอันนี้บอท อันนี้บอท เราเช็คก่อนนะเราต้องเช็คให้หมดด้านล่าง เราจะได้วิ่งเคลียร์ข้างบนง่ายนะครับทุกคนถ้าเราเช็คด้านล่างจบเนี่ยแต่ตอนนี้ฉีดยาเขียวแล้วก็ใส่กระสุนรีตัวก่อนละกันนะทุกคนนะเปิดเซฟกันก่อนดีกว่าทุกคนอยู่ด้านล่างและด้านล่างนี่เคลียร์หมดแล้วนะครับเรามาเปิดเซฟก่อนละกันเผื่อได้ของแดงในแบบ30,000เพราะว่าผมเนี่ยก็เคยได้อยู่นะทุกคนนะ มาเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้ของแดงหรือเปล่าโอ้โหมาแบบนี้เกลือ โอ้เกลือจัด บนโต๊ะก็ไม่มีอะไรไปครับเดี๋ยวเราไปด้านบนกันต่อเลยดีกว่าทุกคนวิ่งไปเคลียร์ด้านบนกันต่อนะทุกคนนะจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ เนี่ยเราตามเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนี้เขารู้งานนะเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาวิ่งตามผมตลอดเลย เขาคนไทยนะครับ โอเคเรามาเช็ค safe หลังก่อนมีไหมเพื่อนมีไหม น่าจะไม่มีนะทุกคนนะ ห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำไม่มีเดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนเฮ้ยอะไรย่องวะ ผมได้ยินเสียงย่องวะ เพื่อนฉีดยาเหรอ ระเบิดไปก่อนเอาระเบิดไปกินก่อน เงียบวะผมได้ยินเสียงย่องจริงนะเมื่อกี้เนี่ยตรงไหนวะหรือว่า safe หน้าวะทุกคน ใช่ไหม safe หน้าหรือเปล่า เนี่ยอยู่นี่เหรอ อีอะโอ้โหเกือบกูเกือบตาย โอเคครับเก็บไปอีกหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวดีตัวเองก่อนละกันโอเคครับทุกคนผมได้ยินเสียง M110 นะฝั่งทางยาวด้านหลังเนี่ยหรือถุยหรือว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขามั้ง ไม่รู้อยู่ห้องไหนห้องนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะทุกคนแต่เขาอยู่ด้านหลังนี่แหละเมื่อกี้เขายิงบอทอยู่ เป็น M1 บาสตันเช็คก่อนละกันนะทุกคนนะ โดน โอ้ไม่โดนเงียบนี่วะอยู่ไหนวะ เนี่ยหัวหลุดได้เนี่ยถ้าห้องซ้ายเขาอยู่เนี่ย ผมอาจจะหัวหลุดได้เลยนะ เฮ้ยบอกหน่อยเดี๋ยวเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ยฮะ อย่าซุ่มอย่าซุ่ม อย่าซุ่มสิ เฮ้ย เนี่ยเสียงกระโดด ห้องนี้แน่นอนโอเค เอาสตันไปกิน ใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยโอเคอยู่ห้องนี้ทุกคน เนี่ยโดนแน่มันโดนแน่วิ่งใส่เลย แผนแตกแล้วเพื่อนแกแผนแตกแล้ว เสียเซลล์แล้ว อีตายตาย ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ บอกเพื่อนก่อนว่าตายแล้ว น่าจะหมดแล้วผมว่านะเพราะฉะนั้นเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าทุกคนทีนี้เราก็ฟาร์ม safe ได้สบายใจแล้วครับทุกคนเพราะว่าหมดแล้วนะครับด้านในเดี๋ยวเรามาเปิดเราล่างแล้วกันเผื่อมีอยู่ข้างล่าง มีไหมมีไหมโอ้โหขึ้นอย่างนี้พอเลยเกลือครับ โคตรเกลือแต่อย่างว่าครับคลัง30,000คลัง80,000ก็เกลือคนดูผมบอกเลยต่อให้คลัง30,000 80,000อะเกลือหมด เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ว่าผมไปเคลียร์ศพเขาเลยก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวดูในกระเป๋าแดงนี้ก่อนนะทุกคนเผื่อได้กุญแจ มีแต่ของม่วงว่ะ โอเคงั้นเราไปเก็บศพเขาเลยดีกว่านะทุกคนนะไปว่าจะเก็บศพหน่อยเพื่อนบอกว่ามีตัวเข้ามานะครับฝั่ง1 นาทีแต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมจะเอาระเบิดปาเช็คให้หมดนะครับตรงหลังรถถังนะครับ ไม่ได้เราต้อง save ตัวเองด้วยเนี่ยเพื่อนบอกว่าศัตรูอยู่ที่นี่ ปาไปก่อน อาจจะมีจริงก็ได้เฮ้ยอะไรวะ เอาโอเค ตายใช่ไหมเพื่อนโอเคครับเพื่อนยิงตายแล้วเบอร์หนึ่งก็ยิงตายแล้ว
Target eliminated.
สวยสวยไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ
Understood.
ไหน เพื่อนยิงตายตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้ แหมนั่งแอบเสนียนเลยนะ โอเคทุกคนน่าจะเคลียร์แล้วแหละ สวยสวยพิมพ์บอกเพื่อนด้วยโอเคครับเรามาดูศพตัวนี้ก่อนละกันทุกคนปืนอะไรวะอ๋อกดไม่ได้ น่าจะ BM59 อ่ะนั่นไหนกูว่าแล้วโอเคครับหมวกสีเขายังไปขายได้นะทุกคนนะ งั้นเราค้นดูในกระเป๋าแล้วลิเขาเลยโอเคผ่าตัดนี้ก็ขายได้นะครับเราก็เก็บมาโมซินเก็บเสียงนี่แพง กระสุนอะไรโอ้กระสุน3อ๋อโอ้แม็ก40เฮ้ยบอทจะยิงดิน่ารำคาญ น่ารำคาญจริงๆเลยนะบอทนะ ยิ่งบอท30,000ยิงโคตรเจ็บ อะไรอยู่นั่นอ่ะเพื่อนบอกศัตรูอยู่นี่ อ๋อโอเคนี่สโคปไว้อยู่นี่เก็บมาครับ นะตรงกลางเหรอ เพื่อนบอกตรงกลางมีคนอีก โอเคเราเก็บของมาก่อน แป๊บเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยเปิดห้องนี้ก่อนละกันทุกคนน้องผมเคยได้ไนท์อยู่ โอ้ผมได้เชือก เกลือ มี เซฟ เหลือ ไหมครับโอเคเราพิมพ์ถามเพื่อนก่อนแล้วกันว่ามีเซฟเหลือหรือเปล่า กล่องเหลืองฝั่งนี้พยายามมาฟาร์มนะทุกคนนะ เผื่อได้ของดีๆนะครับผม ได้สกง scope เนี่ยรางนี่ก็แพง เก็บมา โอ้คนนั้นเรา MK มาคิดดูดิ โคตรโหด โอเคโอเค อันนี้เก็บได้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ศพด้านล่างเลยดีกว่าแล้วทุกคนนะครับเรามาดูตัวเซฟหน้าดีกว่าเอ้าของไปไหนวะเนี่ย หรือว่าเพื่อนคนนู้นเก็บไป ปืนเราใช้ปืนอะไรวะตัวนี้ เดี๋ยวเราถามเพื่อนก่อนดีกว่าว่าปืนคนนี้ก็ไปไหนละเพื่อนบอกว่า MP5 นะทุกคนนะอยู่ที่เพื่อนนะครับอยู่ที่เบอร์1นะโอเคงั้นเราให้เพื่อนไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เอาเลยให้เพื่อนไปนะครับทุกคน ห้องนี้น่าจะเคลียร์แหละ เดี๋ยวตรงไหนอยู่วะที่ผมยิงไว้เมื่อกี้เนี่ยด้านล่างหรือเปล่า เออด้านล่างด้านล่างใครยิงวะ ฟาร์มห้องนี้ก่อนเป่านี่น้องฟิล์มเพิ่งได้ยูโรเปียไปทุกคนคิดดูดิโอ้โหดวงดีจัดอะเฮ้ยโอ้ได้ของทองสวย เก็บมาทุกคนเก็บมาได้ของทองแล้วก็ต้องเก็บแป๊บเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าเพื่อนคนนี้เขาเอา MP5 มาให้นะทุกคนนะผมมาเลยว่าผมไม่เอาผมให้เพื่อนไป ผมให้เพื่อนไปเลยผมไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราต้องแบ่งกันนะทุกคนนะโอ้ MP5 แต่งดีนี่เพื่อนแกเก็บไปเลย เอาไว้ เอาไว้เลย เอาไว้เล่น เก็บไปเลย เอาไปดิ แมวแมวเก็บเลยครับ เก็บเลยเพื่อน กล่อง CPU นี้ก็พยายามมาฟาร์มนะทุกคนนะ เผื่อได้ของทองที่เป็นพวกคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยมันมีของเนี่ยได้เลย โอเค ใส่ safe ครับทุกคน เยี่ยมเยี่ยม ผมยิง bot กระเป๋าใหญ่ไว้ตรงนี้ด้วย สวย เราได้กระเป๋าใหญ่แล้วทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมฟาร์มแล้วก็ไปออกเลยดีกว่า ทุกคนน่าจะไม่มีอะไรละ ข้างนอกก็เงียบแล้ว หวังว่าคงไม่มีใครมาดักเราแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็มาออกแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ที่วิ่งตามตลอดเลยนะ ช่วยกันเต็มที่นะครับ ทุกคนก็แบ่งๆของกันไป โอเคครับ ออก 239,000นะครับ ก็ยิงไป3คนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันเลยนะ ฝากเพจ Gas Top Up อันใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนฝากไปด้วยนะครับ เจอกันทุกคน บ๊ายบาย